กลับไม่กลับแล้วอยู่ไหน เอาไม่เอาไม่ซื้อถ้างั้นอ่ะ
โอ้โห ตื่นเช้ามากนะคะ วันนี้มาขึ้นเครื่องที่สนามบินดอนเมืองนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะเดินทางไปเที่ยวเชียงรายในหน้าฝนกัน โดยเราจะเดินทางกับสายการบินไทย AirAsia ซึ่งทั้งสะดวกแล้วก็ประหยัดด้วย แนะนำให้เช็คอินในแอปหรือเว็บไซต์มาล่วงหน้า แล้วก็มาโหลดกระเป๋าที่เคาน์เตอร์เนี่ยจะเร็วมากเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้โหลดกระเป๋าสามารถ print boarding pass ได้จากตู้อัตโนมัติ แล้วก็หิ้วสัมภาระไม่เกิน 7 กิโล เดินไป gate ขึ้นเครื่องได้เลยค่ะ ครั้งนี้เราเลือกแพ็กเกจที่เป็น Hot Seat ซึ่งเป็นที่นั่งด้านหน้านะคะ มันก็จะค่อนข้างสะดวกหน่อยเนาะ แล้วมันก็ครอบคลุมน้ำหนักโหลดกระเป๋าคนละ 15 โลด้วย เราจะได้สิทธิ์ขึ้นและลงเครื่องก่อนใคร แถมยังสามารถจองอาหารทานบนเครื่องมาได้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะ เมนูแนะนำเขาก็จะมีพวกข้าวผัดกะเพราไก่นะคะ แล้วก็มีข้าวหน้าไก่ด้วยและที่พลาดไม่ได้ก็นี่เลยค่ะ ชานมไข่มุก เพราะว่าเป็น signature ของ AirAsia นะ ขึ้นทีไรเนี่ยต้องสั่งทุกทีเลยค่ะ และเราก็มาถึงเชียงรายแล้วนะคะ ถึงปุ๊บนี่ขอมากินข้าวก่อนเลยเพราะว่าหิวมากนะคะ ลู่ลำนะเป็นร้านอาหารเหนือริมแม่น้ำกกนะคะ เมนูเด่นของเขาเนี่ยก็จะเป็นพวกออเดิร์ฟเมือง ซึ่งเป็นเซตแคบหมูไส้อั่วหมูยอ เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นดอยนะคะ ไปทางฝั่งแม่สลองเนาะ ซึ่งทางมันจะค่อนข้างคดเคี้ยวนิดนึง แต่สองข้างทางเนี่ยเราก็จะได้เห็นความเขียวชอุ่มของธรรมชาตินะคะ มีคนเป็นลมไปแล้วหนึ่ง ก็คือเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มีไอหมอกด้วย แนะนำให้แบบพกยาดม <laughs> ก่อนจะถึงดอยแม่สลองนะคะ เราจะผ่านทางไร่ชาฉุยฟง ซึ่งเป็นไร่ชาที่ค่อนข้างสวยงามมากๆ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันค่ะ ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่ไร่ชานะคะ ที่นี่ชื่อว่าไร่ชาฉุยฟงนะ อยู่บนความสูงระดับ 1,200 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลเลยนะ เขาบอกว่าที่เนี่ยหน้าฝนเนี่ยเขียวชอุ่มมากเลยเห็นไหมคะ บรรยากาศดีมากนะคะทุกคน ไฮไลท์ก็คือเขาบอกว่าที่นี่ชาเขียวดีมาก เดี๋ยวเราเดินไล่ชาตรงนี้เสร็จนะ เราก็จะเข้าไปที่ร้านเค้กแล้วก็ไปชิมพวกชากันนะคะ สองคนนี้สั่งอะไรกันดีคะ
อูหลงอูหลง
แอลอะไร
ชาเขียวค่ะชาเขียว
ชาเขียว
ใช่
เขามี อูหลง green tea black tea honey lemon tea frappe 50 ร้อนค่ะ
สอน
อืม
เราจะพามาทานข้าวข้างล่างนี่แหละ
ได้ค่ะ ตอนนี้พี่คนขับเขาก็กำลังพาเราขึ้นดอยแม่สลองนะคะ
บรรยากาศ
ซึ่งเป็นดินแดนแห่งวัฒนธรรมจีนยูนนานและประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ ที่นี่เนี่ยเป็นภูเขาสลับซับซ้อน แล้วก็อยู่ติดกับประเทศเมียนมาเลย เพราะฉะนั้นในหน้าฝนเนี่ยขอให้เราพกแจ็คเก็ตมาสักตัวนะ เพราะว่าอากาศมันก็จะประมาณแบบ 20 ต้นๆนะคะ แถมยังมีวิวสวนดอกไม้บานสะพรั่ง แล้วก็มีไอหมอกลอยอยู่ตามยอดเขาด้วยค่ะ ที่นี่เรากำลังอยู่กันที่ร้านของดอยหมอกดอกไม้นะ ซึ่งมันเป็นทั้งรีสอร์ทแล้วก็เป็นร้านอาหารที่คนทั่วไป ถึงแม้จะไม่ได้พักที่นี่ก็สามารถเข้ามาทานได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอาหารกันเลยค่ะ ทานอาหารเสร็จแล้วอย่าลืมแวะมาที่คาเฟ่นะคะ ซึ่งข้างล่างเนี่ยเขาจะเป็นร้านขายของที่ระลึกเนาะ เราก็จะมีพวกชานะคะ หลากหลายชนิด หลากหลายสายพันธุ์มากๆเลย แล้วก็มีพวกบ๊วยที่คนก็นิยมซื้อกลับไปเป็นของฝากนะคะ พี่เขาสามารถให้เราชิมได้ด้วย ถ้าชอบรสชาติไหนก็สามารถซื้อได้เลยค่ะ
อืม
บ๊วยซากุระเค็มหรือไง ดีไหม
แล้วก็นายพลหลุยเนี่ยครับหลายๆกองพล อันนี้เป็นโรงแรมเป็น
ร้านนี้ดังนะสวีทแม่สลอง
ใช่อันนี้ดังครับ
안녕하세요
และในระหว่างที่คนหนึ่งกำลังลองเสื้อ อีกคนหนึ่งก็คือกำลังดีล <laughs> กำลังต่อรองกับน้องที่มาขายของอยู่นะคะ น้องเขาแบบไม่ยอมไปเลยจริงๆค่ะ เขายืนอยู่นานมาก แล้วก็พยายามจะแบบว่าขายของที่เป็นแบบพวกยางมัดผม 20 บาท 50 บาท อะไรเงี้ยค่ะ
ผูกผม เอาไม่เอาไม่ซื้อถ้างั้นอ่ะ เนี่ย โอ้โหเอานี้แหละ
ไปเลยเหรอ เอาบ๊ายบายก่อน
เช้าวันต่อมาเราเริ่มต้นทริปที่ breakfast ของโรงแรมกันก่อนนะคะ ทริปนี้เราพักที่ The Heritage เชียงราย อยู่ใจกลางเมืองเลย แล้วก็เตียงนอนสบายมากๆเลยค่ะ ก่อนจะแวะมาที่นี่นะคะ ดาษดาสตูดิโอเป็นทั้งคาเฟ่ด้วย แล้วก็เป็นแกลเลอรี่ด้วย นอกจากกาแฟแล้วเนี่ย เราอยากให้ทุกคนได้ลองชาที่เขา blend ของเขาเองเป็น signature เลยนะคะ ชื่อเหมือนกับเจ้าของสถานที่เลยก็คือ พี่อิ่มพุทธลักษณ์ดาษดานั่นเอง พี่อิ่มเป็นศิลปินเชียงรายที่หลงไหลในเรื่องของพฤกษศาสตร์ ชอบวาดภาพดอกไม้ ต้นไม้ แล้วก็สัตว์ต่างๆในธรรมชาตินะคะ ก็เป็นคาเฟ่ที่เหมาะกับธีมหน้าฝนของเรามากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาเยี่ยมเยือนถึงสตูดิโอห้องทำงานของศิลปิน แถมพี่อิ่มเนี่ยก็พาเราเดินชม แล้วก็อธิบายแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานด้วยตัวเองเลยค่ะ
มันจะมีเทคนิคบางอย่างสมมติพื้นดำแล้วเราก็สะกิดขาวอะค่ะ มันก็จะกลายเป็นพวกฟุ้งฟิ้งอะไรประมาณเนี้ยเออ
เออสวยเนาะ นี่แบบเหมือนสำลีเลย
เก็บ ไว้ก็ปริ้นเก็บเองใส่แฟ้มเฉยๆ เพราะว่าต้นฉบับมันไม่อยู่แล้ว แล้วก็ชิ้นใหญ่กว่านี้ พิมก็แค่เก็บไว้